กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายคารมพลพรกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากร้อยเอ็ด ขอขอบคุณท่านประธานที่เปิดโอกาสให้ผมได้พูด ในร่างพระราชบัญญัติ แก้ไขพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง ก่อนอื่น ต้องขอเรียนท่านประธานว่าที่พูดเนี่ยนะฮะ อภิปรายในฐานะเป็นสส เป็นคนที่จะดูแลงบประมาณ ของ แผ่นดินที่ประชาชนเขาให้มา และไม่มีเจตนาที่จะ ไปกระทบหลักการแบ่งแยกอำนาจอธิปไตย ศาล ยุติธรรม ศาลปกครองก็เป็นคนใช้อำนาจ ตุลาการ เนื่องจากผมก็พอจะมีความรู้ทางกฎหมายอยู่บ้าง ก่อนหน้านี้ก่อนปี สี่สิบสอง เราใช้ระบบศาลเดี่ยวคือศาลยุติธรรมนี่พิจารณาคดีแพ่งและอาญา ปกครองด้วยความยุ่งยากมันจะรวมๆกัน ก็กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเชี่ยวชาญกฎหมาย ทุกชนิดในในโลกก็ว่าได้ ประเด็นก็คือว่าศาลปกครองเมื่อแยกมาปี สี่สิบสอง สมัยท่านชวนหลีกภัยซึ่งท่านเป็นประธาน รัฐสภาขณะนี้นะครับ การแยกศาลปกครองออกมาเป็นอีกศาลหนึ่งง่ายในการพิจารณาคดี ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีวิธีพิจารณาคดีปกครอง เขาจำเพาะตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ คนที่จะจ่ายเงินให้กับตุลาการศาลปกครองก็คือรัฐ หลักของคดีปกครองเขาต้องการคุ้มครองประชาชนที่ไม่มีอำนาจเหมือนรัฐ เท่าที่ผมตรวจสอบและค้นคว้ามานะครับ อาจจะไม่ต้องใช้สไลด์ก็ได้นะถ้าผมจะใช้ผมจะบอกท่านแต่ผมมีเอกสารนะครับปัจจุบันนี้นะครับท่านประธานครับ เงินเดือนของศาลปกครอง ศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับ เจ็ดหมื่น กว่า มีเงินประจำตำแหน่งอีก สามหมื่น เต็ม มีค่ารถอีก สี่หมื่นหนึ่ง รวมๆหลงจ้งเนี่ย แสนสี่กว่า ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หลักประกันความเป็นอิสระของศาลคนที่จบนิติศาสตร์มาเนี่ยหวังมุ่งหวังจะเป็นตุลาการ อาจารย์วิษณุขออนุญาตที่เอ่ยนามก็สอนมา มุ่งหวังด้วยอุดมการณ์จะจรรโลงความยุติธรรมใช่หรือไม่ แต่พอมาเป็นตุลาการแล้ว อยากได้เงินด้วยส่วนหนึ่งเป็นหลักประกันใช่ไหมจริงๆหลักสากลก็ใช่ ถ้ามีเงินพอก็ไม่หาเศษหาเลยไม่มีทุจริตถูกต้องครับ แต่ผมอยากจะเรียนท่านประธานด้วยความเคารพด้วยข้อเท็จจริงว่า ศาลปกครองนะครับผมก็เกี่ยวข้องอยู่หลายคดีพอจะมีความรู้อยู่ การที่จะทำคดีปกครองทุกวันนี้ ฟ้องที่ศาลปกครองชั้นต้นซึ่งมีอยู่ทุกภาค การฟ้องคดีปกครองนี่ฟ้องง่ายครับเขียนเป็นจดหมายก็ฟ้องได้ ตุลาการศาลปกครองจะเป็นคนไปปรับไปแต่งให้มันเข้ารูปแบบที่ศาลกำหนด เพราะฉะนั้นคดีปกครองไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเหมือนคดีแพ่งและคดีอาญา ปัจจุบันนี้นะครับ คดีที่ศาลปกครองสูงสุดค้างมากครับ ผมจะยกตัวอย่างหนึ่งขอให้สไลด์ขึ้นมาเลยนะฮะเพราะว่าผมไม่อยากจะเลยเวลาสไลด์ที่เกี่ยวกับ คดีที่ฟ้องที่ศาลปกครองกลางนะครับไปท้ายๆเลยก็ได้ อยากจะเรียนนะครับว่า ปัญหามีว่าเมื่อเพิ่มเบี้ยประชุมไปแล้วคดีเร็วขึ้นไหม ข้อกฎหมายที่ท่านอาจารย์วิษณุกล่าว ให้ทราบที่ประชุมทราบเนี่ยนะครับว่า จะทำให้คดีที่อยู่ศาลปกครองสูงสุดข้างค้างนี่ มันถูกจัดการให้ สิ้นสุดเร็วไหม ผมจะเรียนท่านประธานนะครับว่าโดยหลักแล้ว ทุกวันนี้คดี ไม่มีข้อจำกัดในการอุทธรณ์ขึ้นศาลปกครองสูงสุดทำให้คดีไปค้างอยู่ที่ศาลปกครองสูงสุดมาก แล้วประเด็นที่จะนำไปสู่โดยประธานศาลปกครองสูงสุดถ้ามีเบี้ยประชุมเนี่ย ก็ ถึงแม้ว่าอาจารย์วิษณุนะครับผ่านท่านประธานไปว่าจะบอกว่า มันมีประเด็นที่ศาลประธานศาลปกครองสูงสุดจะนำเข้าเนี่ยเป็น ไม่กี่เรื่องสรุปได้ว่าง่ายๆอย่างนั้น แต่ว่าจะเร็วขึ้นไหมหรือว่าจะกลายเป็นว่าตั้งข้อกฎหมายเพื่อให้ไปสู่ศาลปกครองสูงสุดแล้วมันไปค้าง เบี้ยประทุมมันเกี่ยวข้องไหม กราบเรียนด้วยความเคารพว่าในฐานะที่เป็นนักกฎหมาย ก็ระมัดระวังแต่สงสัยว่าเงินเดือนทั้งแสนห้าเนี่ย ทำให้มันยังไงครับ ทำให้การพิจารณาคดีมัน ไม่ไม่สะดวกแล้วก็ คำถามยังมีต่อว่าการเข้าในที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดนี่ใช่งานในหน้าที่เดิมของตุลาการหรือไม่ อันนี้ต้องตอบผม แล้วต้องตอบด้วยว่าการที่ตั้งไว้ว่าสามปีนี่ห้าสิบเอ็ดล้านเศษตัวเลขกลมๆนี่ กับตุลาการศาลปกครองสูงสุดห้าสิบเอ็ดท่านนี่เดี๋ยวจะเกษียณอีกสี่ท่านแล้วก็เดี๋ยวจะผ่านเข้ามาเท่าอีกก็เป็นห้าสิบเอ็ดท่าน เท่ากับว่าปีละสิบเจ็ดล้านเศษ ตั้งไว้อย่างนี้ตั้งไว้สามปีนี่เขียนไว้เลยว่าจะต้อง ตีกอล์ฟลงหลุมเลยต้องทำให้มันเข้าเป้าอย่างนี้ใช่หรือเปล่าทำไมถึงตั้งแบบนี้ อันเนี้ยท่านต้องตอบผม เพราะเหตุว่า สไลด์สุดท้ายนะครับถ้าสไลด์ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ คดีของผมเนี่ยนะครับผมฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติในปีห้าเจ็ด อ่ะมาแล้วครับ ลูก ชาวบ้านนี่นะครับไปเสียชีวิตเนื่องจากไฟไหม้สถานีตำรวจไทรน้อย แล้วก็เขาถูกห้องขังในคดีอื่นเอาไม่สามารถออกจากห้องขังไฟคลอกเสียชีวิต ฟ้องตั้งแต่ห้าเจ็ดครับผมชนะคดีในศาลปกครองชั้นต้น ลูกเขาต้องการเงินที่ได้รับเยียวยาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติป่านนี้ยังไม่มีเลยครับ ป่านนี้ยังไม่ได้รับเขาชนะตั้งแต่ปีห้าเก้า ปัจจุบันครับท่านประธานครับกลับเรียนผ่านไปยังท่านอาจารย์วิษณุแล้วก็ท่านที่มาชี้แจงว่าขณะนี้ยังไม่ลงเลยครับ ถามว่า แล้วถ้ามีเบี้ยประชุมขึ้น ให้ท่านเนี่ย คดีจะเร็วขึ้นไหม เพราะฉะนั้นหลักการของความเป็นธรรมเนี่ย มันต้องรวดเร็วยุติธรรมความยุติธรรมที่ล่าช้า มาถึงประชาชนคือความไม่ยุติธรรม เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ขัดข้องสำหรับเงินเล็กน้อยนะครับแต่ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่า เงินประชาชนนี่นะครับก็ต้องตรวจสอบและจริงๆเรื่องนี้นี่ เป็นเหตุเป็นผลอยู่เหมือนกันนะครับว่าตุลาการนี่เกษียณเจ็ดสิบ พวกผมนี่นะฮะเบี้ยประชุมพันห้านะครับเจ้าที่ทราบดีแล้วงานพวกผมในการบรรณาธิการเนี่ยไม่ใช่งานแบบงานเดิมนะครับเป็นงานใหม่ อันนี้ไม่ได้บอกว่าสสต้องได้นะครับแต่ถามหาเหมือนกันว่าเพราะอะไร ผมเลยท่านนิดเดียวครับปกติไม่เคยเลยขอท่านนิดนาทีเดียวท่านประธานที่เคารพ ผมนี่น้อยใจนะครับ ผมไปนั่งในที่ประชุมร่วมกับข้าราชการ ข้าราชการตุลาการในระดับจังหวัดนี่นั่งรอง นั่งแถวที่สองต่อจากผู้ว่าสส นั่งแถวสามครับเคยถามเหมือนกันว่ารองผู้ว่านี่สีอะไรทำไมต้องนั่งก่อนสส ผมกำลังจะบอกอะไรครับผมกำลังจะบอกว่าตุลาการนี่ สังคมให้เกียรติ ให้เกียรติด้วยทั้งเงินด้วยทั้งเกียรติทั้งสถานะด้วยเป็นคนที่เคารพกราบไหว้ทำงานในพระบรมมาภิไธยพระมหากษัตริย์สสนี่ แทบจะ ท่านไปดูได้เลยครับที่ร้อยเอ็ดนี่ผมไปร่วมงานผมยังน้อยใจจะกราบเรียนท่านประธานเลยว่าท่านประธานก็เป็นคนที่อยู่ในสภานี่เนี่ยต้องต้องทวงถามเรื่องนี้สุดท้ายจริงๆ อยากจะให้ท่านประธานฝากไปยังที่ท่านผู้มาชี้แจงเลยว่าช่วยตอบให้ชัดเจนหน่อยว่าการที่มีเบี้ยประชุม แล้วไปอิงกับศาลยุติธรรมนะครับ จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเพราะเหตุผลว่ามันเป็นศาลเหมือนกันหรืออะไรหรือว่างานมันหนักขึ้นต้องได้เงิน จึงอยากจะกราบเรียนท่านประธานด้วยว่าผมยัง ไม่ค่อยสบายใจในเรื่องนี้และก็ยังไม่เห็นด้วยนะครับต้องขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสได้อภิปรายครับขอบคุณครับ
ครับ